Skirk ท่านอาจารย์ที่หลายหลายคนรอคอย ตัวละคร damage น้ำแข็งสายโจมตีปกติ ผสมผสานกับการใช้สกิล ulti แบบเท่ๆแบบนี้ gameplay ไม่ซับซ้อนครับ กดสกิลธาตุแล้วก็ตีไปเรื่อยๆ มีความบังคับเล่นปฏิกิริยาแช่แข็งนิดนึงครับ แต่จะทำให้ damage เนี่ยพุ่งแบบก้าวกระโดดเลย เรามาดูข้อมูลตัวละครวิเคราะห์ตัวละคร กลุ่มดาวที่น่าเปิดของ Skirk ทีมล่ะมีตัวละครไหนน่าสนใจบ้าง ปิดท้ายด้วยการบิวอาวุธ artifact ครบจบในคลิปนี้เลยครับ ไปดูกัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact ครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ถึงคิวพรีวิวตัวละครอย่าง Skirk แล้วครับผม ซึ่ง Skirk เนี่ยจะเข้าในตู้กาชา ห้าจุดเจ็ด ตู้แรก ในวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาทำความรู้จักไล่กันไปทีละหัวข้อเลยครับ ไปดูกัน
お前の魂は欠けていて、傷口にはアビスに侵食された跡が見られる。アビスの力の使い方を学ぶつもりもないのなら、私が代わりに調べるしかない。
Skirk ตัวละคร ห้า ดาว ถือดาบธาตุน้ำแข็ง เติบโตเป็นความแรง cri ไอเทมอัพตัวละครต่างๆเนี่ยอยู่ทางด้านข้างนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถหาเตรียมกันไว้ได้เลย มาดูสกิลของ Skirk กันดีกว่าครับ เริ่มจากการโจมตีปกติ อันนี้จะไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ฟันฟันฟันไปข้างหน้าเป็น damage กายภาพปกติข้ามไปได้เลย ถัดมาที่สกิลธาตุครับ เรียกว่าเป็นจุดเด่นที่สุดของตัวละคร Skirk เลยครับ Skirk เนี่ยเขาจะเลียนแบบวิชาต่อสู้ของ The Four ซึ่งเป็นปรมาจารย์ดาบที่เก่งที่สุดในเทแวตแล้วครับ โดยเมื่อเรากดสกิลธาตุเข้าไป Skirk เขาจะได้รับตัวของค่า Serpent Subtlety หรือว่าตรงเกจค่าพลังงานนั่นแหละครับ ตรงนี้จะมาขึ้นอยู่ข้างๆตัวด้วย สี่สิบห้า หน่วยด้วยกัน ซึ่งเจ้าหลอดนี้เนี่ยเขาจะเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อย หน่วยด้วยกันนะครับ โดยใน สี่สิบห้า หน่วยนี้ Skirk ของเราเนี่ยจะเปลี่ยนโหมดไปเป็นโหมดที่เรียกว่า Seven Fate Flash ด้วย ก็คือลอยตัวขึ้นมาถือดาบสองเล่มแบบนี้ โดยในโหมดนี้เนี่ยการโจมตีทั้งหมดจะถูกเปลี่ยนไปครับ จะถูกย้อมอาวุธเป็นธาตุน้ำแข็งแล้วก็ตีเป็นวงกว้างขึ้นด้วย damage เนี่ยก็จะรุนแรงขึ้นด้วยครับ โดยระยะเวลานะครับจากศูนย์ค่าพลังงานเลยหากเพื่อนๆกดสกิลธาตุขึ้นมา เพื่อนๆเนี่ยสามารถโจมตีปกติได้อย่างต่อเนื่องประมาณ เก้า วินาทีด้วยกัน อันนี้คือ เก้า วินาทีเริ่มต้นนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเพิ่มเติมได้จากการดูดมิติเวลา ซึ่งจะอยู่ในพรสวรรค์ติดตัวถัดไปครับทำให้ระยะเวลารวมสูงสุดนะครับของสกิลธาตุเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า วินาทีด้วยกันครับ ให้ตีไปเลยว่าสกิลธาตุประมาณ สิบสองจุดห้า วินาที โจมตีปกติรัวๆกันไปแบบนั้นครับ โดย cooldown ของสกิลธาตุนี้จะอยู่ที่ แปด วินาทีครับ แต่โน้ตเอาไว้ตรงนี้เลยครับ cooldown เนี่ยเขาจะเริ่มนับหลังจากที่เราเนี่ยออกจาก Seven Fate Flash หรือว่าออกจากการโจมตีปกติสกิลธาตุนี้ครับ นอกจากนี้ในโหมดนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจะมีการต้านทานการหยุดชะงักเพิ่มขึ้นด้วย หรือเราสามารถกดสกิลธาตุค้างครับเพื่อเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว อันนี้ก็จะสามารถข้ามน้ำข้ามทะเลได้ด้วยนะ แต่ก็เป็นระยะเวลาหนึ่งนะทุกคน ถัดมาครับมาที่สกิล ulti ตัวละครอย่าง Skirk เนี่ยเขาจะไม่มีค่าพลังงานนะครับ แต่เขาจะใช้ค่า Serpent ในสกิลธาตุนั่นแหละครับ มาใช้เป็นสกิล ulti แทน โดยหากค่า Serpent ของเราเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ หน่วยขึ้นไป เราจะสามารถกดสกิล ulti ได้ครับ หรือประมาณครึ่งหลอดขึ้นไปของค่าพลังงานนั่นแหละทุกคนก็จะสามารถกด ulti ได้ ซึ่ง ulti บอกเลยว่ารุนแรงมากๆครับ damage เบื้องต้นเนี่ยก็ว่าแรงแล้ว แต่เขาจะแรงขึ้นไปได้อีกจากการเสริมพลังจากการเก็บค่า Serpent โดยค่า Serpent ที่เกินมาจาก ห้าสิบ ทุกๆ หนึ่ง หน่วยจะกลายเป็นความแรงเพิ่มเติมครับ โดยจะเก็บค่าที่เพิ่มเติมตรงนี้มาเพิ่มเติมได้ สิบสอง หน่วยด้วยกัน หรือตีไปคร่าวๆได้เลยครับ ulti เนี่ยให้กดตอนค่า Serpent ประมาณสัก หกสิบสอง ขึ้นไป หรือว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของหลอดค่าพลังงานนั่นแหละครับ วิธีการเก็บ Serpent เนี่ยเราอาจจะต้องเก็บแบบสกิลธาตุแล้วก็ดูดมิติเวลาด้วยการชาร์จโจมตีอะไรแบบนั้น หรือต้องเก็บ Serpent เนี่ย stack กันแบบนั้นครับให้เกิน หกสิบสอง ขึ้นไป ถึงจะมาใช้สกิล ulti ได้ ซึ่ง gameplay แบบเอา Serpent มาโถมให้กับสกิล ulti เนี่ยก็เรียกว่าเป็น gameplay รูปแบบหนึ่ง แต่เรายังมีอีก gameplay รูปแบบหนึ่งครับ และก็เป็นรูปแบบที่เราเนี่ยจะได้กดกันบ่อยๆด้วย คือการกดสกิลธาตุปุ๊บ แล้วสกิล ulti เนี่ยเขาจะหน้าตาเปลี่ยนไปทันทีครับ gameplay โดยทั่วไปสายโจมตีปกติ เราจะกด E แล้วก็ Q หรือว่าสกิลธาตุสกิล ulti ต่อเนื่องกันเลยครับ ซึ่งตอนที่เรากดนั้นจะไม่มีการเสียค่า Serpent ใดๆ แต่เขาเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์การดูดรอยแยกรอบๆครับผม ซึ่งยิ่งเราดูดรอยแยกเยอะเนี่ยก็จะสามารถมาเสริมความแรงให้กับการโจมตี ที่เราโจมตีปกติอยู่นั้นให้แรงขึ้นไปอีก เลเวล สิบ เนี่ยสูงสุดถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ ก็เรียกว่ากดสกิล ulti เพื่อ burst แรงๆก็ได้ หรือจะกดสกิล ulti ต่อหลังจากสกิลธาตุเพื่อโจมตีปกติรัวๆแบบนั้นก็ได้ครับ gameplay เนี่ยถือว่ามีหลายรูปแบบเลย โดย cooldown ของสกิล ulti เนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้า วินาทีนะครับ
無に帰せ。この手に。烈空。星々よ、静かに眠れ。
มาต่อกันที่พรสวรรค์ติดตัวครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมพูดคำว่ามิติเวลาไปเยอะเลยนะครับ มันจะเป็นมิติเกิดขึ้นใน map จริงๆครับ โดยเจ้ามิติต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนที่ในทีมของเราทำปฏิกิริยาเกี่ยวกับน้ำแข็ง ไม่ว่าจะเป็นแช่แข็ง น้ำไฟฟ้ากระจายธาตุน้ำแข็งหรือว่าตกผลึกน้ำแข็ง เกิดปฏิกิริยาปุ๊บจะมีการสร้างรอยแยกมิติ ซึ่งเราเนี่ยจะสามารถสังเกตได้จากใน map เลย หรือว่าดูข้างๆหลอดก็ได้ครับ มันจะเป็นเหมือนจุด สาม จุดขึ้นมาแบบนั้น โดยเจ้ามิตินี้เขาจะเกิดได้ทุกๆ สองจุดห้า วินาที เกิดได้สูงสุด สาม อันครับ เป้าหมายหลักของเจ้ามิตินี้นะครับ จะมาช่วยเสริม หรือว่าบวกค่า Serpent หนึ่งรอยแยกมิติเนี่ยต่อ แปด ค่า Serpent ครับ สาม รอยแยกก็เป็น ยี่สิบสี่ Serpent นั่นเอง บวกกับ สี่สิบห้า ตอนเริ่มแล้ว เราก็จะสามารถกดสกิล ulti แบบ ห หกสิบสอง Serpent ได้นะครับ โดยวิธีการดูดซับเจ้ารอยแยกมิติตัวนี้จะมีด้วยกัน สาม วิธีด้วยกัน คือ หนึ่ง ให้เรากดชาร์จโจมตีระหว่างที่เราตีตีไปครับ โดยจังหวะนี้ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเรากด E มาแล้วไม่มีการแปะรอยแยกมาก่อนเลย เราจะโจมตีประมาณ สอง ชุดครับ แล้วเราจะดูด Serpent หนึ่งรอบ เพราะเราต้องรอ ห้า วินาทีครับ ให้รอยแยกเนี่ยมันเกิดครบ สาม อัน แล้วเราก็กดชาร์จโจมตี หนึ่ง ทีเพื่อดูดกลับมาแบบนั้น หรือวิธีที่ สอง ในการดูดเจ้ารอยแยกมิติครับ คือการกดใช้สกิล ulti แบบพิเศษ หรือเรียกง่ายๆว่ากด E แล้วก็ Q ต่อเนื่องกันไปเลยครับ ซึ่งอันนี้เป็น gameplay หลักๆเลยที่เราจะใช้ เข้าสนามปุ๊บแปะธาตุด้วยตัวละครอื่นให้เกิดรอยแยกมิติก่อน หลังจากนั้นสับมาเป็น Skirk แล้วกด E แล้วก็ Q ก็จะเป็นการดูดรอยแยกมิติทั้งหมดอัตโนมัติครับ และวิธีที่ สาม สุดท้ายครับสำหรับการดูดรอยแยกคือการกดสกิลธาตุแบบกดค้างครับผม ตอนที่เราเคลื่อนที่แบบรวดเร็วไปด้านหน้านั่นนะครับ เขาก็จะดูดรอยแยกมาด้วย มาต่อกันที่พรสวรรค์ติดตัวที่ สอง ครับ เมื่อตัวในทีมของเราเนี่ยเป็นธาตุน้ำหรือว่าธาตุน้ำแข็ง แล้วไม่ใช่ Skirk นะครับ หากตัวละครนั้นๆทำ damage ธาตุนั้นๆ ใส่ศัตรูไป Skirk เนี่ยเขาจะได้รับ buff มา เป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินาทีครับ ตัวละครอื่นๆมี สาม ตัวก็ได้รับ buff เป็น สาม ขั้นด้วยกัน โดย buff นี้เนี่ยจะมาเสริมเรื่องของ Final Damage ครับ บอกเลยว่าอันนี้ดอกจัน สิบ ดวงเลย Final Damage ถือว่า damage ก้าวกระโดดมากๆนะ โดยค่าโจมตีปกติเนี่ยจะบวกไปสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และสกิล ulti เนี่ยจะแรงขึ้นสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเลขตรงนี้ค่อนข้างเด่นชัดมากเลยครับว่าในทีมของเราเนี่ยต้องเป็นน้ำกับน้ำแข็งเท่านั้น หายไปตัวหนึ่งเนี่ย damage หายไปบานเลยครับ พรสวรรค์ติดตัวสุดท้ายนะครับสำหรับ Skirk เองเขาจะไม่มีพรสวรรค์ติดตัวในการสำรวจ แต่จะเป็นการบวก damage ให้กับตัวเองเสริมเข้าไปอีก หากในทีมของเราเนี่ยเป็นตัวละครธาตุน้ำแล้วก็น้ำแข็งอย่างน้อยหนึ่งตัว หรือในทีมของเราทั้งหมดเนี่ยเป็นธาตุน้ำกับน้ำแข็งครับสองเงื่อนไขนี้หากทำถูกทั้งสองข้อแล้วก็เราจะได้เลเวลสกิลธาตุบวกไปอย่างละหนึ่งเลเวลรวมแล้วก็คือบวกสกิลธาตุไปอีกสองเลเวลนั่นแหละครับก็จะช่วยเสริม damage ให้ Skirk เติมเข้าไปอีกครับ จากข้อมูล Skirk ทั้งหมดทั้งมวลที่ทุกคนฟังมาครับ มาต่อกันที่หัวข้อที่ สอง กับการสรุป gameplay และวิเคราะห์ตัวละครให้ทุกคนฟังกันครับ เริ่มจากการสรุป gameplay ก่อน อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเนี่ยทำการแปะธาตุด้วยตัวละครอื่นไปก่อนนะ เขาก็จะเกิดแช่แข็งกันในทีมเป็นปกติ ก็จะเกิดรอยแยกมิติให้ครบ สาม อันแบบนั้น พอเราสลับ Skirk เข้ามาปุ๊บ gameplay ง่ายๆเลยครับ คือ E แล้วก็ Q อย่างน้อยที่สุดใครเล่น Skirk ไม่เป็นกด E แล้วก็ Q ต่อเนื่องกันไปแค่นั้น หลังจากนั้น Skirk เนี่ยก็จะพร้อมฟันแบบรุนแรงแล้วครับ ก็ฟัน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 ไปยาวๆเลยครับ ฟันประมาณ สอง ชุดนะครับ เห็นค่าตัวของรอยแยกมิติครบ สาม อันปุ๊บ ก็กดชาร์จโจมตี หนึ่ง ทีก็ได้ ก็จะช่วยรักษาระยะเวลาของสกิลธาตุเนี่ยให้อยู่จนครบ สิบสองจุดห้า วินาทีครับ ส่วนใครเนี่ยถ้าอยากจะ burst สกิล ulti นะครับเราเนี่ยก็จะต้องมีการสะสมตัวของค่า Serpent มาตั้งแต่เนิ่นๆเนาะสะสมให้เกินแบบ หกสิบสอง ขึ้นไปแบบนั้นครับไม่ว่าจะสะสมจากการเก็บรอยแยกหรือการกดใช้สกิลที่เป็นสกิลธาตุเพื่อได้รับมา สี่สิบห้า พอรวมครบเกิน ห้าสิบ เรียบร้อยแล้วเราก็กดสกิล ulti ปาดไปแรงๆแบบนั้นครับ หลังจากเห็น gameplay ไปเรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นว่า Skirk เนี่ยเป็นตัวละครใช้สนามแบบเต็มที่เลยครับโจมตีปกติต่างๆมีสลับตัวอื่นไปแปะธาตุบ้างดังนั้นตัวละคร Skirk เนี่ยตำแหน่งหลักๆของเขาคือ damage หลักครับ โดยความโดดเด่นในการทำ status ของ Skirk ครับเขาจะเป็นตัวละครสายพลังโจมตีทำ damage ด้วยโบนัสน้ำแข็งนะครับและก็พวกอัตรา cri ความแรง cri และที่สำคัญคือเขาไม่ต้องทำฟื้นฟูพลังงานครับดังนั้นเขาก็อัด damage มาได้เลยเต็มที่ ถัดมาครับตัวละคร Skirk เนี่ยเขาจะโดดเด่นในเรื่องของการใช้โบนัสการโจมตีปกติต่างๆและก็ตัวของสกิล ulti ครับแม้ว่า damage ต่างๆเขาจะไปเขียนอยู่ในสกิลธาตุนะแต่เราจะนับเป็นการโจมตีปกตินะครับอัพสกิลธาตุแต่ว่าพวกโบนัสไปหาโบนัสโจมตีปกติ ถัดมาในการเล่น Skirk ครับโดยตัวละครนี้เนี่ยเหมือนถูกบังคับไกลๆว่าเราควรเล่นแช่แข็งดังนั้นเราก็หนีไม่ได้ครับเรียกว่าทั้งเป็นทั้งจุดเด่นและข้อจำกัดในตัวเองเราเนี่ยจะต้องรู้จักการแช่แข็งหรือทำปฏิกิริยาบ่อยๆและทำการดูดรอยแยกด้วยครับคอยสังเกตรอยแยกแล้วก็ดูดเรื่อยๆไม่ว่าจะกด Q หรือว่ากดชาร์จโจมตีนะครับเพื่อดูดรอยแยกและตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ในสถานะสกิลธาตุของ Skirk เรายังมีการต้านทานการหยุดชะงักเพิ่มเติมเข้าไปด้วยครับ ถัดมา damage ของ Skirk ครับเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถย้อมอาวุธธาตุตัวเองเป็นธาตุน้ำแข็งได้อย่างต่อเนื่องเราจะสามารถทำ damage น้ำแข็งได้อย่างต่อเนื่องเราก็รุนแรงนะครับคำว่ารุนแรงเนี่ยมันรุนแรงจากไหนบ้างหลักๆเลยนะครับก็จะมีพวก buff ต่างๆเนี่ยเพียบเต็มไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นการย้อมอาวุธการเก็บรอยแยกมิติเพื่อเสริม damage พรสวรรค์ติดตัวก็เสริมสกิลธาตุบวกไปอีกสองเลเวลแถมยังมี final damage นะครับในการโจมตีปกติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ulti หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มเรื่องของ buff ในตัวเองมากๆนี่ยังไม่รวมตัวของอาวุธประจำตัวหรือ artifact ครับที่มาเสริมการทำ status ได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆ ส่วนข้อควรระวังในตัวละคร Skirk ครับหนึ่งเลยก็คือเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะคือการเป็นเฉพาะทางของเขาการที่บังคับทีมครับทั้งสี่ตัวเนี่ยจะต้องเป็นตัวละครธาตุน้ำผสมกับน้ำแข็งแบบนั้นนี่คือข้อควรระวังที่หนึ่งเลยครับส่วนข้อที่สองครับคือเรื่องของการบริหารค่าพลัง Serpent ไม่ว่ายังไงก็ตามการเล่นตัวละครนี้ถ้าถอดสมองเลยกด อี คิว แล้วก็ตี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 ไปแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะใช้สกิล ulti หรือคอยดูให้ระยะเวลาของสกิลธาตุนานที่สุดก็ต้องมีการบริหารค่าพลังงาน Serpent ตัวนี้นะกด อี คิว แล้วก็รอจังหวะชาร์จโจมตีและข้อควรระวังสุดท้ายครับหากว่าเรา E เฉยๆแล้วตีตีตีไป Skirk เนี่ยเขาจะมีข้อควรระวังตรงความไม่ต่อเนื่องของสกิลครับด้วยความที่หลังจากสถานะ Seven Phase Flash หรือว่าการเข้าสกิลธาตุเนี่ยหมดลงไปเรียบร้อยแล้วเขาถึงจะเริ่มนับ cooldown สกิลธาตุหลังจากนั้นแปดวินาทีครับทำให้เราเนี่ยจะต้องระวังเรื่องของความต่อเนื่องของสกิลครับผม หลังจากฟังข้อมูล Skirk เนี่ยกันไปจัดหนักจัดเต็มแล้ว ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะเสริมความสามารถ Skirk ขึ้นไปอีก มาต่อกันที่หัวข้อที่ สาม กับกลุ่มดาวครับผมสำหรับกลุ่มดาวที่ หนึ่ง ปกติแล้วเวลาเราเก็บเจ้ารอยแยกมิติเนี่ยเราก็ได้แค่ค่า Serpent แล้วก็จบใช่ไหมครับ แต่ในกลุ่มดาวที่ หนึ่ง นี้จังหวะที่เราเก็บรอยแยกมา เขาเนี่ยจะเรียกดาบคริสตัลมาทำ damage เพิ่มเติม เป็น damage น้ำแข็งครับ แรง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ของค่าพลังโจมตี Skirk ก็ถือว่าเป็น damage เพิ่มเติมที่ไม่เบาเลยทีเดียว โดยความเสียหายนี้เนี่ยจะนับเป็นความเสียหายชาร์จโจมตีนะครับ ถัดมากลุ่มดาวที่ สอง หลังจากที่เราใช้ skill ธาตุเราจะได้ค่า Serpent เพิ่มเติมมาอีก สิบสอง หน่วยอ่าก่อนหน้านี้กด skill ธาตุเนี่ยเราได้มาแค่ สี่สิบห้า หน่วยครับ ยังไม่พอใช้ skill ulti ทันทีเนาะแต่ถ้าเรามีกลุ่มดาวที่ สอง ครับ กดเพิ่มเข้าไปปุ๊บเราได้ สิบสอง หน่วยทันที ก็จะสามารถเปิดสนามด้วย skill ulti เล่นๆแบบนั้นได้เลย นอกจากนี้ ulti ของเราเนี่ยยังนับตัวของค่า Serpent เพิ่มเติมไปอีก ปกติสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสอง หน่วย เขาจะบวกไปอีก สิบสอง กลายเป็น เจ็ดสิบสี่ หน่วยครับ ก็ให้สังเกตว่าประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของหลอดเนี่ยหรือว่า สาม ใน สี่ เนี่ยเราก็กด skill ulti เข้าไปครับ ก็จะเป็นการรีด damage ของ skill ulti ได้อย่างรุนแรงเลย ใครอยากเห็นการรีด damage แรงๆนะครับ กลุ่มดาวที่ สอง ก็จะตอบโจทย์ ulti แรงอย่างเดียวยังไม่พอครับ เขายังมีการเสริมความสามารถของการโจมตีปกติ เพิ่มขึ้นไปในระยะเวลาของ skill ธาตุอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ โดยภาพรวมแล้วทั้ง skill ธาตุและ ulti แรงขึ้นในกลุ่มดาวที่ สอง นะครับ ถัดมาที่กลุ่มดาวที่ สาม ครับ บวกเลเวล skill ulti สาม ขั้น ulti ก็จะแรงขึ้นไปอีก และต่อเนื่องกันที่กลุ่มดาวที่ สี่ ครับ เจ้า buff เรื่องของการจัดทีมเป็นธาตุน้ำธาตุน้ำแข็ง สาม ตัว สี่ ตัวในทีมนั่นแหละ ปกติแล้วเขาบวกการโจมตีปกติ Final Damage แล้วก็ skill ulti Final Damage เขาจะมาบวก buff ค่าพลังโจมตีเพิ่มเติมครับ อีกสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถัดมากลุ่มดาวที่ ห้า ครับ เพิ่มเลเวล skill ธาตุสามเลเวล ซึ่งบวกกับพรสวรรค์ติดตัวต่างๆ แล้วนะครับ ใครที่ถามว่าเกม Genshin Impact เนี่ยทำเลเวล skill มา สิบห้า ทำไม นี่คือเหตุผลครับ เพราะว่า Skirk เนี่ยบวกเลเวลของ skill ตัวเองได้ สองเลเวล แล้วก็มีตัวของกลุ่มดาวที่ ห้า ตัวนี้ครับ มาบวกอีก สามเลเวล เราจะได้เห็นพรสวรรค์เต็ม สิบห้า แล้วทุกคน ถัดมาที่กลุ่มดาวที่ หก สุดท้ายครับ เวลาเราดูดรอยแยกมิติครับ เราจะได้รับ buff เพิ่มเติม โดย buff นี้เนี่ยสามารถเก็บได้สูงสุด สาม ชั้นตามรอยแยกมิติที่เราเก็บได้นั่นแหละครับ โดยแต่ละชั้นตัวนี้เราสามารถเอาไปเสริม damage ได้ เริ่มตั้งแต่การเสริม damage ของ skill ulti ซึ่งถ้าเราเก็บครบ สาม ชั้นนะครับ แต่ละชั้นเนี่ยจะเสริม damage หกร้อยเปอร์เซ็นต์ของค่าพลังโจมตี Skirk และนับเป็นค่าไม้ตายนะครับ เสริม damage เข้าไป ก็เรียกว่าปาดได้อย่างแบบรุนแรง monster หายบอสหายเป็นตัวๆแน่นอนครับแน่นอนครับ เสริม ulti ไปแล้วก็ต้องมาเสริมการโจมตีปกติด้วย เวลา Skirk โจมตีปกติครั้งที่ สาม กับ ห้า ครับ เขาจะมี damage เสริมเข้าไปนะ โดยความแรงเนี่ยจะนับอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Skirk ครับ โดย stack ที่เราเก็บมา สาม ชั้น เราจะสามารถเกิดโจมตีร่วมแบบนี้ได้ เก้า ครั้งด้วยกันครับ ulti ไปแล้วโจมตีปกติไปแล้วยังมีอีกหนึ่งความสามารถครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ Skirk เนี่ยถูกโจมตี เขาจะเอาหนึ่ง stack ของรอยแยกมิตินั้นมาลดความเสียหายไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ลดความเสียหายไปอย่างเดียวไม่พอยังเป็นการสวนกับ monster ไปด้วยกับ damage เล็กๆ สาม ครั้ง โดยแรงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ของค่าพลังโจมตี Skirk ในแต่ละครั้งครับ เสริมหมดเลย ulti โจมตีปกติ และมีการป้องกันตัวเอง counter attack กลับไปด้วยครับ ถ้าถามว่ากลุ่มดาวทั้งหมดนี้ของ Skirk กลุ่มดาวไหนน่าเปิดบ้าง ส่วนตัวเลยครับ ตั้งแต่กลุ่มดาวศูนย์ผมว่าก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้าง complete ในตัวเองแล้ว เก่งแล้วโจมตีปกติ skill ulti ต่างๆได้แล้วครับ กลุ่มดาวที่หนึ่งกับสองเนี่ยไม่ถึงเป็นกับไฟบังคับว่าเปิดแล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปเลยอะไรแบบนั้น แต่จะเป็น damage ที่ถูกเสริมเข้ามาซะมากกว่าครับกลุ่มดาวที่หนึ่ง เวลาดูดรอยแยกมิติ เราก็จะได้ damage เสริมเข้ามากลุ่มดาวที่สอง skill ulti การโจมตีปกติต่างๆก็แรงขึ้น กดใช้ skill ulti ได้ง่ายขึ้น นี่คือข้อได้เปรียบเล็กๆน้อยๆที่กลุ่มดาวที่หนึ่งกับสองครับ หลักๆเลยถ้าไม่พึงพอใจใน damage กลุ่มดาวน่าเปิด แต่ถ้าเกิดว่า gameplay ทั่วๆไปผมว่ากลุ่มดาวศูนย์ก็โอเคแล้วครับ และหากเพื่อนๆเนี่ยจะไปเปิด Skirk กันละก็แล้วเพชรไม่พอก็อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน ยู ไอ ดี เพียงเท่านั้น ตอนนี้เนี่ย Richman Shop เขาสามารถเติมเกมได้หลายเกมมากๆ และส่วนใหญ่ก็เติมผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลย ไม่ต้องทักแอดมินให้ปวดหัวครับ เติมสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ง่ายๆแบบนั้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าเกมที่เติมได้ในคำอธิบายคลิปได้เลยครับ มาต่อกันที่หัวข้อที่สี่ กับทีมและการเล่น Skirk ครับสำหรับทีม Skirk นะครับก็เรียกว่าบังคับละกันเนาะผมขอไม่แนะนำทีมอื่นๆที่ไม่ใช่ธาตุน้ำกับน้ำแข็งเพราะจะเป็นการลดทอนความสามารถของ Skirk ลงไปค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นทีมที่ perfect ของ Skirk จริงๆเนี่ยจะตกมาอยู่กับทีมพวกกลุ่มน้ำกับน้ำแข็งนะอย่างน้อยเราจะได้รับโบนัส Final Damage มาครับโดยตัวละครธาตุน้ำและน้ำแข็งครับผมขอ list มาเป็นบางส่วนนะที่ค่อนข้างเหมาะกับ Skirk ครับอย่างธาตุน้ำเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของการแปะน้ำนอกสนามโดดเด่นมาเลยครับกับฟูรินะนะครับสำคัญมากๆถัดมาก็จะเป็นกลุ่มอย่างเช่นเย่หลานซิงชิวมาช่วยทำ damage เสริมหรือจะเป็นตัวละครใหม่ที่มากับตู้กาชา Skirk เลยครับก็คือดาเลียเสริมความเร็วในการโจมตีเปิดเกราะได้หรือจะเป็นตัวละครมาช่วยดึงเลือดช่วย heal อย่าง sigewinne หรือว่าโคโคมิครับถัดมาครับมาตัวละครกลุ่มธาตุน้ำแข็งกันบ้างก็นำมาโด่งๆเลยครับกับตัวละครที่เป็นสายแช่แข็งโดยเฉพาะกับ Escoffier และจะพูดถึงการ buff ธาตุน้ำแข็งเนี่ยก็หนีไม่พ้นอีกหนึ่งตัวละครครับคือเฉินเหอนะครับผมโดดเด่นเลยก็จะเป็นสองตัวละครนี้สำหรับธาตุน้ำแข็งส่วนตัวอื่นๆนะครับก็เรียกว่าพอหยิบมาใช้ได้ตามสถานการณ์อย่างเช่นซิตลาลีเหมาะกับการเอามาเป็นเกราะแต่เราจะไม่ได้ใช้ความสามารถเรื่องของชำนาญหรือระเหยละลายของเขานะครับหรือจะเป็นไดโอนามาเปิดเกราะ heal หรือจะเป็นชาลอตมาช่วย heal เลล่ามาช่วยเกราะแบบนั้นครับ เรามาลองยกตัวอย่างทีมสัก สอง ทีมนะครับ ทีมแรกเนี่ยเป็นทีม Skirk ฟูรินะ Escoffier เฉินเหอ เป็นทีมที่ผมเนี่ยน่าจะอยากเล่นที่สุดนะครับ buff แบบจัดหนักจัดเต็มไปให้ตัวของ Skirk เลย โดยเวลาเราเปิดสนามเนี่ยเราก็จะเปิดด้วยฟูรินะก่อนนะครับ กดสกิลท่าสกิล ulti นำไป พอเลือดตัวละครของเราเริ่มลดแล้ว เราก็สลับมาเช่น Escoffier สกิลท่าสกิล ulti ไป จังหวะนี้เนี่ยศัตรูก็เริ่มติดน้ำติดน้ำแข็งกันแล้ว ติดแช่แข็งกันแล้ว ก็จะเริ่มเกิดรอยแยกมิติแล้วนะครับ และเรามาปิดด้วย buff ของเฉินเหอครับ สกิล ulti แล้วสกิลธาตุเข้าไปครับ หากเราเล่นสายโจมตีปกติเนี่ยเฉินเหอให้เรากดสกิลธาตุแบบกดค้างนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้สกิล ulti เราก็กดสกิลธาตุแบบกดเลยทันทีครับ และหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนไปเป็นที่ Skirk ครับผม Skirk เข้าสนามมาปุ๊บ เริ่มเกิดรอยแยกครบทั้ง สาม อันปุ๊บ กด E แล้วก็ Q ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอา Skirk เนี่ยตีปกติยาวไปแบบนั้นนะครับผม หรือใครเนี่ยมีการสะสมตัวของค่า Serpent มา ก็จะสามารถใช้สกิล ulti ปาดเก็บมอนไปได้ในช่วงเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ทีมแพงไปแล้วมาดูทีมถูกกันบ้างครับผม เราอาจจะจัดทีมมาเป็น Skirk ซิงชิว ดาเลีย แล้วก็ชาลอตก็ได้ครับ มีตัวโล่ มีตัว heal มีตัวช่วยแปะน้ำ เราก็ไล่เปิดสกิลไปทีละตัวเหมือนเดิมครับ สกิลธาตุสกิล ulti เริ่มจากซิงชิวก่อน แล้วก็ตามด้วยชาลอตแล้วก็ดาเลียแบบนั้น หลังจากนั้นก็สลับมาเป็น Skirk ไล่โจมตีไป combo เดียวกันเลยครับ อี คิว แล้วก็ฟัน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 ไป การเข้าทีมของ Skirk เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ครับ มาต่อกันที่หัวข้อที่ ห้า ครับ กับการบิวตัวละคร อาวุธ แล้วก็ artifact ของ Skirk ครับ เรามาเริ่มกันที่อาวุธประจำตัวครับสำหรับประจำตัว Skirk เนี่ยก็มาพร้อมกับ status ที่หรูหรามากๆครับ มาพร้อมกับค่าพลังโจมตีพื้นฐาน หกร้อยเจ็ดสิบสี่ และเติบโตเป็นตัวของ crit rate ยี่สิบสองจุดหนึ่ง ยังไม่พอครับ หลังจากที่เรากดสกิลธาตุแล้ว เราจะได้รับโบนัสค่าพลังโจมตีณขัดเกลาหนึ่งเนี่ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขัดเกลาห้า สี่สิบแปด และในช่วงเวลาต่อเนื่องนี้ หากตัวละคร Skirk พลังงานธาตุเป็นศูนย์เราจะได้รับโบนัสค่าพลังโจมตีอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ความแรง crit อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าบวกกันแบบจุกๆเลยครับสำหรับตัวของอาวุธประจำตัว และ Skirk อย่างที่บอกครับ เขาไม่มีพลังงานนะทุกคน เพราะฉะนั้นเป็นศูนย์ตลอดเวลาครับ ได้รับ buff ตรงนี้เต็มๆตลอดเลยครับ เงื่อนไขใช้กับ Skirk ง่ายมากๆทุกคน ส่วนหากใครเนี่ยไม่มีประจำตัวนะครับ ก็ยังมีอาวุธสายโจมตีปกติอีกหลายอันมากที่หยิบมาใช้ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบประจำตัวของอายาโตะอย่างฮารัน ใช้ง่ายๆ build status ง่ายๆ หรือจะเป็นตัวของมิสปีเตอร์ครับ อาจจะมีข้อควรระวังเรื่องของเงื่อนไขพลังงานนิดนึงสำหรับมิสปีเตอร์ทำให้เราเนี่ยจะได้รับ buff น้อยลงไปนิดนึงครับหรือจะเป็นอุรากุมิซุกิริประจำตัวของชิโอริก็เอามาใช้ได้เช่นเดียวกัน หรือใครเนี่ยเล่นกระดาเลียอยู่แล้ว เปิดเกราะอยู่แล้วนะครับ มาเสริมค่าพลังโจมตีไปหนักๆกับตัวของดาบหินก็ได้เหมือนกันครับส่วนในฝั่งของ สี่ ดาวนะครับ สาย Battle Pass เนี่ยจะเป็น Battle Pass เก่านะครับที่จะใช้ได้เป็นอย่างดี หรือจะเป็นดาบอีเวนต์ก็ได้ที่ทุกคนได้รับมาเมื่ออีเวนต์ที่ผ่านมานะครับ มาพร้อมกับค่าเปอร์เซ็นต์ค่าพลังโจมตี โบนัสความเสียหายโจมตีปกติชาร์จโจมตีแบบนั้น ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใต้โล่ ซึ่งตัวละครนี้ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะมีตัวละครโล่แตะๆมาบ้างอย่างเช่นน้องดาเลียแบบนี้ก็พอหยิบมาใช้ได้ครับ หรือนึกอะไรไม่ออกเน้นสุ่มนิดนึงก็มาใช้ The Fruit ก็ได้ สำหรับฝั่งของ Artifact นะครับผมเซตประจำตัวของเขาเนี่ยก็จะดีที่สุด โดย status ของ Artifact เนี่ยจริงๆเป็น hint สำหรับสกิล Skirk มานานแล้วครับ คือเรื่องของพลังงานเป็นศูนย์ได้รับโบนัสการโจมตีปกติ แล้วก็ความเสียหายของสกิล ulti อย่างละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งก็จะตอบรับไปกับ Skirk ได้เลยครับส่วนอีกเซตหนึ่งนะครับ ใครมีก็หามาใส่ได้ดีไม่แพ้กันกับเซต Blizzard Slayer นะครับ หรือว่าเซตแช่แข็งนั่นเอง เซตนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยทำ status เรื่องของอัตรา cri ความแรง cri ได้ง่ายขึ้น ซึ่งบอกเลยว่า สอง เซตนี้ดีไม่แพ้กันนะครับ โดย status เนี่ยนาฬิกาเราจะใส่เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ถ้วยเราจะใส่เป็นโบนัสน้ำแข็ง และหมวกเนี่ยเราจะใส่เป็นอัตรา cri หรือว่าความแรง cri ขึ้นอยู่กับ balance ตัวของ stat ครับ โดยการ balance ตัวของ stat นะครับ ปกติแล้วถ้าเล่น Skirk มี สอง น้ำแข็งอยู่ในทีม ได้สั่นพ้องน้ำแข็งเนี่ยศัตรูติดแช่แข็ง Skirk ได้โบนัสอัตรา cri ไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็จะลดมาจาก status ที่เราตั้งใจจะทำนะครับลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าใครใส่ Blizzard Slayer ก็จะได้อัตรา cri เพิ่มมาอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มีข้อควรระวังนิดนึงว่าศัตรูอย่างเช่นบอสบางตัวเนี่ยเขาไม่ติดแช่แข็งนะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใส่ประจำตัวครับ แล้วทำอัตรา cri ไว้แถวๆประมาณ เจ็ดสิบ บวกไปอีก สิบห้า อะไรแบบนี้ก็ถือว่ากำลังดีครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แย่เลย และที่เหลือเนี่ยผมก็จะโถมความแรง cri ไปรัวๆเลยครับ ที่เหลือเราก็จะเอาไปลงค่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ทำ status แค่ สาม status นี้เท่านั้นเลยครับ เรียกว่าบิวง่ายด้วยนะตัวละครนี้ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของข้อมูล Skirk ที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวละครนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนรอตัวละครนี้กันอยู่ใช่ไหมครับ ในที่สุดตัวละครนี้ก็มาเป็น playable character ให้เราเล่นแล้ว ชอบไม่ชอบตรงไหนกันก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ อยากรู้ความคิดเห็นเพื่อนๆเกี่ยวกับตัวละคร Skirk เหลือเกินครับ ก่อนจากการคลิปนี้ขอขอบคุณ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม Subscriber จากทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือจะ donate มาเป็นกำลังใจให้กันก็ได้นะ คลิปนี้ผมสึสึแล้วก็ Skirk ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
無に帰せ。この手に。烈空。星々よ、静かに眠れ。
Next time, let's go fish blasting together.